สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้อเดิมนะครับ คือข้อที่มีรูปเรือนะรูปข้อที่มันมีรูปเรืออยู่สองลำ แล้วก็ดึงนะครับ ดึงกระบะตัวกระบะทรายนี้นะครับ แล้วก็ดึงด้วยสองกิโลนิวตันกับ เอฟ บี กับมุมนะครับ ทีนี้โจทย์ข้อต่อมาคือช่อข้อที่ สองขีดยี่สิบเก้า เนี่ย เขาบอกว่าถ้า เอฟ บี นะครับ จากรูปถ้า เอฟ บี ตัวนี้นะครับถ้า เอฟ บี ตัวนี้มีค่าเท่ากับ สาม กิโลนิวตัน และมุมเซตาที่ให้มาตรงนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ สี่สิบห้า องศานะครับ จงคำนวณหาแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ จาก สอง แรงที่กระทำดึงเนี่ย ก็คือ สอง กิโลนิวตัน ก็ที่ให้ตัวนี้ เอฟ บี เท่ากับ สาม กิโลนิวตัน แล้วมุม สี่สิบห้า นะ ว่ามันจะมีค่าแรงลัพธ์เนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็ให้บอกทิศทางนะครับ อบอก direction นะครับ ให้วัดตามเข็มนาฬิกาจากแกน x ก็คือพูดง่ายๆนะครับ พอพอเราหาแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้ สมมติมันเกิดแนวนี้นะ เราก็หามาจากแกน x ว่ามันมาเท่าไหร่นะครับ แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เรามาดูต่อ โอเคนะ ตามมาดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ทีนี้ว่าวิธีการทำนะครับ จากที่อาจารย์อธิบายโจทย์เมื่อกี้ในวิดีโอนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอามาเขียนนะครับ เป็น Free Body Diagram ก่อน เพื่อให้เราทำง่ายมากขึ้นนะ อาจารย์จะขอเขียนแกนก่อนนะครับ เขียนแกน x แกน y ก่อน เป็นเบสิกพื้นฐานเลยที่เราจะต้องทำนะครับแกน x และแกน y ที่จุดนี้นะครับ จุดนี้ เอาจุดนี้มาทำมาเขียนนะครับ อันนี้คือแกน x อันนี้คือแกน y นะครับ หลังจากนั้นแรงที่เกิดขึ้นนะครับ แรงที่เกิดขึ้นก็มีนี่เนาะ สามสิบ องศานะครับ โอ้ สามสิบ องศาต้องเล็กๆหน่อย นี่นะครับ สามสิบ องศานะครับ สอง กิโลนิวตันเนาะ ต่อมาก็มี สี่สิบห้า องศา อ่ะ จริงๆมันอยู่ตรงนี้เนาะ สี่สิบห้า องศานะครับ อยู่ตรงนี้นะ สี่สิบห้า องศามุมนะ มุม สี่สิบห้า แต่เราไม่เอาตรงนี้นะครับ เราใช้วิธีการวาดต่อมา อันนี้อาจารย์ขอลบออกนะครับ ตอนนี้อาจารย์ขอลบออก ปึ๊บ ขอลบออกก่อน อ่ะ เราย้ายจากตรงนี้ ขอวาดแบบ จากสีเหลืองนี้อ่าจากสี สีปะปะตัวนี้นะครับ ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ สี่สิบห้าองศานะครับ นี่มุมเดียวกันนะ สี่สิบห้าองศา แต่อาจารย์มาสร้างแกนใหม่ตรงนี้อ่า x y สี่สิบห้าองศาเหมือนกันนะครับ นะแบบนี้นะครับ สี่สิบห้าองศา เพราะฉะนั้นสองเส้นนี้ขนานกันนะครับ ขนานกัน อ่า ลบตัวนี้ออกเพื่อให้ เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะงงนะ อ่า ตัวนี้อาจารย์ย้าย ตัว เอฟ บี มาแล้วนะครับ อ๋อ โทษที ย้ายตัว เอฟ บี มา อ่า ตัวนี้ก็เป็น เอฟ บี ซึ่งเขาบอกว่ามีขนาดเท่ากับ สาม กิโลนิวตันนะครับ สาม กิโลนิวตัน แรงลัพธ์ที่เกิดมันก็จะมีลักษณะจาก หางวิ่งไปสู่หัว นี่คือแรงลัพธ์ที่เกิด อันนี้คือ R ที่เกิดนะครับ R ที่เกิดนะ แบบนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เราจะต้องคำนวณหานะครับ ก็คือ แรง R ตัวนี้กับมุมนะ มุมเขาบอกจากแกน x จากแกน x นี่ ขีดแกน x อีกรอบหนึ่งก่อน แกน x คือแกนนี้นะ แกน x คือแกนนี้ วิ่งตาม นี้มา เซตาเท่ากับเท่าไหร่ โดยเบื้องต้นนะครับ โดยเบื้องต้น มุมนี้เขาให้มาแล้วเท่ากับ สามสิบ องศานะครับ เท่ากับ สามสิบ องศา มุมนี้ให้มา สี่สิบห้า มุมนี้เป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็ สี่สิบห้า เหมือนกันนะครับ มุมนี้ สี่สิบห้า มุมนี้ มุมตรงนี้ เดี๋ยวขอวาด เพิ่มเติม มุมนี้เป็นมุมแย้งของ สามสิบ ก็เท่ากับ สามสิบ เพราะฉะนั้นมุมที่เหลือตรงนี้ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ หกสิบ องศานะครับ พอรู้ว่ามุมนี้ หกสิบ มุมนี้ สี่สิบห้า สองมุมนี้รวมกันได้ หนึ่งร้อยห้า เนาะ โอเคนะ ขอลบออกก่อนนะ อืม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  สองมุมนี้รวมกันได้ หนึ่งร้อยห้า นะครับ หนึ่งร้อยห้า องศานะครับ ได้มาแล้ว หนึ่งร้อยห้า องศา ตอนนี้เรารู้อะไรบ้าง ถ้าเป็นสามเหลี่ยมนะ อาจารย์ขอเอาสีเหลืองวาดอย่างเดียวนะ ปึ๊บ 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 รู้มุมนี้ หนึ่งร้อยห้า นะครับ เดี๋ยวดูไม่ออก หนึ่งร้อยห้า องศา รู้ด้านนี้ สอง กิโลนิวตัน รู้ด้านนี้ สาม กิโลนิวตัน เห็นอะไรเหมือนที่อาจารย์เห็นไหมครับ ด้านสองด้านมีมุมระหว่างด้าน ด้านสองด้านมีมุมอยู่ระหว่างด้าน เราก็ใช้กฎของ cosine law นะครับในการคำนวณอ่ะ cosine law ก็ นี่ A B C มุมอยู่ตรงนี้ก็คือมุม C นะครับ เราก็บอกว่า ตัวนี้คือ R นะ แรงลัพธ์จะเท่ากับ square root สองกำลังสองบวกด้วย สองกำลังสองก็คือตัวนี้นะครับ สามกำลังสอง สามกำลังสองก็คือตัวนี้ ลบด้วย สอง เป็นค่าคงที่ คูณด้วย สอง ก็คือตัวนี้นะครับ คูณด้วย สาม คือตัวนี้นะครับ คูณด้วย cos มุม หนึ่งร้อยห้า องศานะครับ อ่า โอเค แบบนี้นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมา แป๊บหนึ่ง กดเครื่องคิดเลขก่อน กดไปพร้อมๆกันนะ สองกำลังสอง คุณต้องกดนะครับ ถ้าคุณไม่กดเนี่ย คุณจะทำไม่ได้นะ ได้ สี่จุดศูนย์หนึ่งสาม อ่า สี่จุดศูนย์หนึ่งสาม นะครับ ได้ สี่จุดศูนย์หนึ่งสาม หน่วยเป็นกิโลนิวตันนะครับ หน่วยเป็นกิโลนิวตัน เราได้ R แล้วนะครับ อ่า ถ้าเป็นสามเหลี่ยม เราอาจารย์ขอวาดใหม่ หนึ่ง โทษที จึ๊บ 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 ได้ สี่จุดศูนย์หนึ่งสาม ได้ สาม ได้ สอง ได้มุม หนึ่งร้อยห้า อ่ะ ได้แบบนี้ เราได้ R แล้วยังไม่จบนะครับ ตัวนี้คือ R แต่ยังไม่จบ เพราะว่าเราต้องการมุมตรงนี้อีก มา อย่ามาลืม ลืมนะครับ เขาต้องการมุมตรงนี้ที่เกิดขึ้น เนี่ย มุมเซตาตัวนี้ที่เกิดขึ้นอีก นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้กฎของ ไซน์ลอต่อ เพราะเราอยากได้มุมตรงนี้เนาะ แต่เซตามันอยู่ตรงนี้นะ เซตา นี่คือเซตา อันนี้คือมุม สามสิบ ถ้าเราได้มุมนี้เอา สามสิบ ลบ เราก็จะได้มุมคำตอบเซตาออกมานะครับ เราเอาหามุมนี้ก่อน ให้เป็นมุมฟรีแล้วกันนะครับ มา เพราะฉะนั้นหาต่อนะครับ กฎของไซน์ก็คือไซน์ลอนะ ด้าน ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์หนึ่งสาม ส่วนด้วยมุมอะไรครับ ไซน์ หนึ่งร้อยห้า จะเท่ากับอะไร เราอยากได้มุมฟรีตัวนี้เราต้องเอาด้านไหน ก็เอาด้านที่อยู่ตรงกันข้ามก็คือ สาม นะครับ สาม ส่วนด้วยไซน์ฟรีนั่นเอง ฟรีเท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่า ก็กลับสมการ ไซน์ฟรีก็จะเท่ากับเอาร้อย ไซน์หนึ่งร้อยห้า ส่วนด้วย สี่จุดศูนย์หนึ่งสาม นะ แล้วก็ค่อยไปอาร์คไซน์เอานะครับ สามคูณไซน์ หนึ่งร้อยห้า หารด้วย สี่จุดศูนย์หนึ่งสาม ได้ฟรีอาร์คไซน์ของ ศูนย์จุดเจ็ดสองสอง นะครับ อาจารย์อาร์คไซน์ปุ๊บ ได้ไซน์เอ้ยโทษที ได้ฟีเท่ากับ สี่สิบหกจุดสองสาม องศานะครับ มุมนี้ได้แล้ว มุมที่รวม สามสิบ เข้าไปนะครับ นะโยงขึ้นมาอีก คือมุมนี้นะครับ มุมที่ สามสิบ บวกเซตาเพราะฉะนั้นมาดูจากตรงนี้เซตาของเราก็จะเท่ากับอะไร เพราะมุมตรงนี้ทั้งหมดเท่ากับ สี่สิบหกจุดสองสาม นะ มุมทั้งหมดเท่ากับ สี่สิบหกจุดสองสาม เพราะฉะนั้นเซตาของเราจะเท่ากับ สี่สิบหกจุดสองสาม องศาลบด้วย สามสิบ องศา ก็จะเท่ากับเซตาของเราจะเท่ากับ สิบหกจุดสองสาม องศานั่นเอง จบแล้วนะครับ นี่คือมุมที่ลงมาจากแกน x นะครับ จากแกนนี้นี่ลงมาตามเข็มนาฬิกานะครับ ตามเข็มนาฬิกาเท่ากับ สิบหกจุดสองสาม ได้คำตอบทั้งหมดนะครับ ได้คำตอบทั้งหมดแล้วนะครับ คำตอบของเราก็คือนี่แรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มุมที่ได้เท่ากับเท่านี้ นี่คือกระบวนการวิธีทำนะครับเป็นไงครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ขอแค่ให้เราลงมือทำลองดูนะครับ ว่ามันทำยังไง ก็เรียนรู้กระบวนการจากข้อที่มันง่ายๆไปก่อนนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในข้อต่อไปนะครับ สองขีดสามสิบ นะครับ เราจะมาเจอกันทุกๆวัน เพราะฉะนั้นเราค่อยๆทำแล้วเราค่อยๆเก่งไปด้วยกันนะครับ วิชานี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันกับอาจารย์ทุกวันนะครับ สวัสดีครับ